สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ แปด เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นหนึ่งกับสี่ หกกับเก้านะ ทุกตัวเริ่มต้นที่ศูนย์เนอะ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเก้า เก้าหกสี่ สามหกหนึ่ง หนึ่งสี่เก้า สี่หกสอง เนาะ เลขคู่เลขคี่นะคะ หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ด สี่สองหก สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เนาะ จับคู่ก็สี่แปดกับห้าเจ็ด สี่เจ็ดกับห้าแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ สองแปดเจ็ด สองห้าสี่ เก้าห้าเจ็ด หกแปดสี่ นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ห้าแปดสอง สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง นะ ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง เนาะ ต่อไปปกติ หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์หกเก้า เก้าห้าเจ็ด สี่หกศูนย์ หกเก้าสาม สองหกศูนย์ สี่หกศูนย์ แปดหกศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดห้า นะคะ เลขคู่เลขคี่เนาะ หรือจะเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า เนาะ ศูนย์ก็เริ่มต้นที่ศูนย์ศูนย์ก่อนเด้อ ต่อไป วี ไอ พี แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก หกเก้าแปด หกเก้าสาม หนึ่งหกเก้า แล้วก็หกแปดหนึ่งนะคะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด หกเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่กับเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดกับสี่หก หรือจะจับหันก็ได้นะ เราเน้นนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดหก เพื่อนๆจับทั้ง สี่แนวทางนี่นะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนเด้อ ต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ หกกับเก้านะมันมาเหมือนกัน หนึ่งหกเก้านะมาเหมือนกันเด้อ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี ปกติพิเศษมันจะมาเหมือนกันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี เด้อ เลขมาแนวทางเดียวกันจะต่างกันเฉพาะพิเศษแค่นั้นนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ